ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดยอุปกรณ์เน็ตเวิร์กจาก King IT เรื่องรับประกันตัวจริงต้อง Void King เท่านั้น Access Point มี PoE ราคาดีๆสำหรับผู้รับเหมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพิรามจิโกไอทีอยู่กับ
ครับผมชุด King IT ครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จาก King IT นะครับ นั่นก็คือ Kasda เป็น Access Point แบบ AC 750ละ
มันเป็นรุ่น KP 322นี่
นี่ชื่อรุ่นนะฮะ KP 322หลายคนงงบอกพี่หลามแนะนำเราเตอร์มันตั้งเยอะมีแต่
ยิ่งถอยยิ่งถอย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 ไปเรื่อย
รุ่น top ๆเท่านั้นเลยอยู่ดีๆมาแนะนำ AC
ครับ
750ทำไม อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ใช้ตามบ้านนะฮะ
มันเหมาะกับอพาร์ตเมนต์
นี่
หรือว่าโรงแรม
แล้วเหมาะกับคนที่จะซื้อไปใช้คือใคร
ผู้รับเหมาผู้ที่รับวางระบบทั้งหลาย
มันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งทุกวันนี้นะครับ SI หรือว่าผู้รับเหมาที่ติดตั้งระบบเน็ตเวิร์กหลายๆเจ้าที่ทำงานอยู่ในท้องตลาดตอนนี้หลายคนยังใช้ Access Point แบบ
N 300
N300 อยู่เลยเพราะว่าต้นทุนมันถูกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้แล้วสำหรับ Wireless N300 แบบนั้นเนี่ยระยะก็ไม่ดี bandwidth ก็ไม่ได้ความเร็วก็ไม่ถึงเพราะฉะนั้นทาง
อือฮึอือฮึ ครับ
King IT ก็เลยบอกว่าผู้รับเหมาทั้งหลายครับหันมามอง AC 750 ตัวนี้เถอะเราทำราคาลงมาของ Kasda เนี่ยให้ราคาไม่แพงส่วนใหญ่ถ้าเป็น N300 หรือ N600 ที่เขาใช้กันอยู่ต้นทุนประมาณกี่ตังค์
ก็ 600นะครับถ้าเป็น N 150ส่วนใหญ่จะอยู่มาประมาณคุมไว้ประมาณไม่เกินทั้ง600แต่ถ้าเป็น N 300เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก800
นี่ไง
บวกลบนะครับ
600ถึง800 บาทเราเสนอทางเลือกให้เป็น AC 750 ขยับขึ้นมาเทคโนโลยีดีกว่า
ดีกว่าครับ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสักพันนิดๆนะครับ บวกมาไม่เกินสัก30-40%หรอกจากราคา
เห็นบอกว่า
N 300
ไปสั่งตัวแทนจำหน่ายบางตัวแทนจำหน่ายขายแค่950เอง
ใช่ใช่มีบางเจ้าขายแค่950 บาทเอง
ทีนี้ผู้รับเหมาทั้งหลายครับต้นทุนคุณจะเพิ่มขึ้นนิดเดียวแต่คุณจะได้ประสิทธิภาพของตัว Access Point ที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
750 ดีกว่า N300 ยังไงอธิบายดิ
ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือรองรับ user ได้เยอะกว่า
นะ
นะครับเคยแบบว่าเมื่อก่อนนะพี่ผม
ฮะ ครับ
เวลาผมไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยครับผมจะเจอปัญหาที่แบบว่า
ครับ
client เต็ม ผู้ใช้งานเนี่ยเวลาคนเป็นที่เป็น prime time ช่วงที่คนอยู่โรงแรมเยอะๆสัก4 ทุ่มทุกคนจะกระหน่ำจับเลย
ลุมในตัว Access Point ตัวเดียวนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
เต็มอยู่ตัวเดียว
เพราะว่า performance มันได้แค่นั้นครับถ้าเป็น
ครับ
N 150กับ N 300แต่ถ้าเป็น AC 750เนี่ยโอเคแล้วแน่ๆแล้วมันเป็น
ครับ
dual band มันเป็น2คลื่นความถี่เพราะฉะนั้นมันก็จะรองรับผู้ใช้งานได้เยอะกว่าในส่วนของ speed โอเคแหละ speed บางทีอาจจะไม่ได้สำคัญเพราะว่าอาจจะถูกจำกัดด้วย antenna ของโรงแรม
ใช่เพราะว่าจริงๆสถานที่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ส่วนรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงแรมเนี่ยหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีกระจายความเร็วของเน็ตเนี่ยให้มันเฉลี่ยเท่าๆกันทุกคนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแชร์ ใช่ครับสมมุติว่าเขามีทรัพยากรอยู่เท่านึงเนี่ยเขาก็จะเฉลี่ยให้ทุกคนใช้งานพอใช้งานได้ส่วนตัวผมเองผมคิดว่าความเร็วของ
ครับ
AC เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่
ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
สำคัญที่ว่ารองรับผู้ใช้งานได้เท่าไหร่มากกว่า
สำคัญคือต้องใช้ได้ทุกคน
เพราะว่าบางที16 คนปุ๊บเต็มเราเตอร์ hang จบ
ใช่
เน็ตกากเน็ตกากเน็ตกากแล้วก็ เรียบร้อยแล้วโรงแรม
ก็แก้ปัญหากันไม่จบกันไปทีนี้ถ้าผู้รับเหมาทั้งหลายนะครับ
ใช่ครับ
ลองอัปเกรดตัวเองขึ้นมานิดนึง ต้นทุนสูงขึ้นนิดนึง คุณได้ Wireless AC ไป ตัวนี้มีคุณสมบัติครบที่เป็น Access Point ทุกประการ
ใช่ครับ
คือเป็น PoE
ก็เป็น PoE ในตัว
ไม่ต้องเดินสายไฟนะ
ครับ
จ่ายไฟไปกับสายแลนเลย
รับ Passive ได้เลยนะครับ
setup ก็ง่ายนะครับ Kasda ซอฟต์แวร์ก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่า Kasda มันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ แล้วเลือกยี่ห้อนี้ซื้อผ่านทาง King IT เพราะว่าอะไร
ก็ประกัน lifetime
ประกัน Lifetime นะฮะ
นะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานเหมือนเดิม ทุกกรณี
ลูกค้าที่คุณติดตั้งไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาใช้งานแล้วไม่มีปัญหา หรือว่าเขาเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วคุณก็เอาสินค้ามาเคลม มันทำให้คุณดูแลลูกค้าในระยะยาวได้ดีกว่า คุ้มค่ากว่าเพิ่มงบนิดเดียว100-200 บาทจากเดิมนะฮะเปลี่ยนเป็น
ก็ประมาณทัก 200กว่าบาทเองพี่เอาจริงๆแล้วแก็บเป็นแล้วก็มันได้client
โอ้ไม่เกินนะ
ที่มันนึกออกไหม
มันดีขึ้นอ่ะ
ใช่ครับได้แบบมากกว่าเท่าเกือบเท่าตัว
มันดีขึ้น จำนวนคนแน่นก็สู้ไหว
ครับ
นะแบ่งความเร็วก็ได้ดีขึ้นมี5 กิกะเฮิรตซ์ให้หลบไปรับพวกอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มือถือหลายคนก็มี5กิกแล้วใช่ไหมฮะก็ไปรับ
อ่า
Wi-Fi 5 กิกแทนถือว่าทุกอย่างจะดีขึ้นหมดเลยนะฮะในราคาเพิ่มทุนนิดเดียวเผลอๆคุณไม่ต้องไปตั้งราคาลูกค้าสูงขึ้นด้วยคุณคิดเท่าเดิมก็ได้คุณแค่แบบว่ายอมทุนแบกทุนเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียว
ครับ ครับ อีกนิดเดียวพี่
แต่ได้ความสบายใจแล้วได้ผลงานที่ดีกับลูกค้ามากกว่า
ใช่ครับ
นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ Kasda ชื่อรุ่นอะไรนะ
KP 322ครับ เป็น
AC750
AC750 เป็น Access Point จาก KIT ครับ
จาก King IT สนับสนุนโดยอุปกรณ์เน็ตเวิร์กจาก King IT เรื่องรับประกันตัวจริงต้อง Void King เท่านั้น